พระธรรมเทศนาในสังคหวัตถุกถา พรรณนาถึงหลักธรรมะเป็นข้อปฏิบัติ เพื่อเป็นเครื่องสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่กันและกัน ทำให้เกิดความรักเคารพนับถือในกันและกัน ทำให้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข คนทั้งหลายในโลกนี้ล้วนต่างปรารถนาอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นมิตร คือมีไมตรีจิตรักเคารพนับถือกัน ช่วยเหลือกันทั้งในคราวสุขและทุกข์ ไม่ปรารถนาความเป็นศัตรูอาฆาตพยาบาทตามจองล้างจองผลาญเบียดเบียนกันและกัน แต่ความเป็นมิตรคือรักเคารพนับถือกันนั้น ไม่เกิดได้เพียงความปรารถนา เพราะสิ่งทั้งหลายล้วนมีเหตุผลในตัวเอง ผู้ปรารถนาผลดีก็ต้องทำเหตุซึ่งสมกับผล นั่นคือต้องทำความดี โดยนัยยะนี้ผู้ปรารถนาผลคือความรักเคารพนับถือ จึงต้องทำเหตุซึ่งจะให้เกิดผลดังกล่าว หลักธรรมะอันประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นเหตุให้เกิดความรักเคารพนับถือกัน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนไว้หมวดหนึ่ง มีชื่อว่าสังคหวัตถุธรรม แปลว่า คุณความดีเป็นเครื่องสงเคราะห์ ช่วยเหลือยึดเหนี่ยวน้ำใจ ให้มีความหวังดี ปรารถนาดีต่อกัน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทุกระดับชั้นเป็นไปด้วยดี เหมือนลิ่มสลักรถของรถที่กำลังแล่นหมุนไปอยู่ฉะนั้น สังคหวัตถุธรรมนั้นมี4ประการคือ 1. ทาน การให้ 2. ปิยวาจา พูดถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวาน 3. อัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์ต่อกัน และ 4. สมานัตตตา ความเป็นผู้ประพฤติตนสม่ำเสมอในธรรมและบุคคลนั้นๆ ทาน การให้ ความสำเร็จของคุณความดีที่เรียกว่าทานจะสมบูรณ์ได้ ต้องประกอบด้วยองค์คุณ2อย่างคือ 1. กุศลเจตนา ได้แก่ความตั้งใจดีอย่างบริสุทธิ์ มุ่งหมายความสุขและประโยชน์แก่ผู้รับ ไม่ให้ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ชนิดเกี่ยวเหยื่อตกปลา เช่น ให้น้อยเพื่อจะเอามาก เป็นต้น 2. สิ่งของที่ให้เป็นสิ่งของที่สมควร ไม่มีโทษไม่เบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่น เช่น ให้ข้าวน้ำเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ให้การศึกษา ให้ทรัพย์เป็นต้นทุนในการตั้งตัว เป็นต้น ที่ต้องระบุถึงสิ่งของที่สมควรให้ อันมีชื่อโดยศัพท์ว่าไทยทาน ก็เพราะว่าสิ่งที่ไม่สมควรให้นั้นมีอยู่ เช่น การให้น้ำเมา ให้ยาเสพติด ยาพิษ ให้อาวุธสำหรับประหัตประหารกัน หรือให้ความรู้ความเข้าใจที่ผิดๆ เป็นต้น อันการให้สิ่งที่สมควรเพื่อช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์กันและกันนี้ เป็นความดีสำคัญที่ทำให้ชาวโลกตั้งอยู่สืบต่อกันมาได้ หากชาวโลกไม่มีการให้กันโดยประการทั้งปวงเช่นมารดาบิดาไม่ให้การเลี้ยงดูบุตรธิดาครูบาอาจารย์ไม่แนะนำสั่งสอนให้ความรู้แก่ศิษย์เป็นต้นแล้วมนุษย์ในโลกก็จะเสื่อมจากความรู้ความฉลาดความสุขความเจริญและจะสูญพันธุ์หมดไปจากโลกในที่สุด ดังนั้นคนทั้งหลายทั้งปวงจึงควรมีการให้กำลังให้ความรู้ความคิดให้ทรัพย์สมบัติเป็นต้นแก่กันและกันตามควรแก่ฐานะหน้าที่ของตนเช่นมารดาบิดากับบุตรธิดาครูอาจารย์กับศิษย์นายจ้างกับลูกจ้างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา มิตรสหายเพื่อนฝูงญาติพี่น้องตลอดถึงชาวโลกให้แก่เพื่อนร่วมโลกเป็นต้น เมื่อมีการให้แก่กันและกันตามสมควรอย่างนี้ความรักความนับถือหวังดีปรารถนาดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันในระหว่างบุคคลทุกระดับชั้นก็จะเกิดมีสมจริงตามพระพุทธภาษิตที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่สีหเสนาบดี มีที่มาในปัญจกนิบาตอังคุตระนิกายว่าทายโกสีหะทานะปฏิพหุโนชนัสสะปิโยโหติมนาโป แปลความว่าดูกระสีหะผู้เป็นเจ้าแห่งการให้ย่อมเป็นที่รักชื่นชูใจของชนจำนวนมากคนดีมากหลายย่อมพอใจคบกับผู้มีความเสียสละดังนี้ และดังที่ได้ตรัสไว้ในอาลวกะสูตรว่าทัทังมิตานิ คันธติ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้การให้ปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจึงเป็นสังคหวัตถุธรรมคือคุณความดีที่สมานมิตรไมตรีของคนทั้งปวงประการหนึ่งสอดคล้องกับกวีนิพนธ์ที่โบราณบัณฑิตประพันธ์เป็นคติสอนใจไว้ว่า ให้ท่านท่านจักให้ตอบสนอง นบท่านท่านจักปองนอบไหว้ รักท่านท่านจักครองความรักเรานา สามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรชน คนเราแม้จะมีการให้ปันช่วยเหลือกันด้วยวัตถุสิ่งของเป็นต้นแล้วแต่ถ้าว่าให้ด้วยการพูดถ้อยคำที่หยาบคายร้ายกาจแสบเผ็ดดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามตัวอย่างเช่นให้แล้วด่าว่าที่ฉันให้เธอนี่นะฉันเสียดายเหลือเกินเพราะให้คนอื่นกินเสียดีกว่าเป็นต้นอย่างนี้ก็รับไม่ลงเหมือนกัน อย่างปรากฏในบางคนบางชาติให้อะไรต่อมิอะไรแก่คนอื่นชาติอื่นมากมายแต่คนอื่นชาติอื่นผู้รับนั้นก็ไม่รักผู้ให้เพราะเป็นการให้ที่แล้งน้ำใจ หรือให้อย่างเกี่ยวเหยื่อตกปลาเหตุนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสปิยวาจาคำพูดที่น่ารักไว้เป็นสังคหวัตถุธรรมประการที่สอง ปิยวาจา คำพูดที่น่ารัก ในพระบาลีสังคหวัตถุคาถานี้ได้ตรัสไว้ว่า ปิยวัชวาจา แปลว่า ถ้อยคำที่ดูดดื่มจับใจประทับใจ มีลักษณะคือเป็นวาจาปราศจากโทษ ฟังสบายหู เป็นที่ตั้งแห่งความรัก เป็นวาจาไกลจากความโกรธ เป็นคำพูดของชาวเมือง คือไพเราะ เป็นวาจาที่ชอบใจพอใจของชนหมู่มาก ตรงกันข้ามกับวาจาหยาบ ซึ่งมีลักษณะคือเป็นคำพูดค่อนขอด หยาบคายเจ็บแสบแก่ผู้ฟัง กระทบกระทั่งคนอื่น เป็นคำพูดยั่วโทสะ ทำให้ใจไม่สงบ วาจาหยาบคายซึ่งมีลักษณะดังกล่าวมานี้ ท่านว่าเป็นถ้อยคำที่ตัดเสียซึ่งความรักเห็นอกเห็นใจ แทนที่จะสร้างมิตรกลับสร้างศัตรู ผู้ปรารถนาความอยู่ร่วมกันด้วยสันติสุข ควรงดเว้นจากวาจาหยาบให้ห่างไกล เหมือนผู้ปรารถนาความเย็นสบาย หลบหลีกไม่เข้าใกล้กองไฟใหญ่ฉะนั้น แต่ปิยวาจาคำพูดน่ารักจะจัดว่าเป็นปิยวาจาแท้ ยังต้องประกอบด้วยองคุณอีก5คือ 1. เป็นคำพูดที่เหมาะแก่เวลา 2. เป็นคำสัตย์จริง 3. เป็นคำพูดเพื่อความสามัคคี 4. เป็นคำพูดที่มีประโยชน์ และ 5. เป็นการพูดด้วยเมตตากรุณา คำพูดถึงจะไพเราะอ่อนหวานสักเพียงไร หากคำที่พูดนั้นเป็นคำเท็จหลอกลวง เป็นการพูดเพื่อยุให้แตกแยกสามัคคี เป็นคำพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ พูดด้วยเจตนาชั่วร้าย ก็ไม่จัดว่าเป็นปิยวาจา คำพูดที่น่ารักพึงเห็นตัวอย่าง เช่น คนที่ถูกเกลี้ยกล่อมด้วยคำอ่อนหวาน อ้างเหตุผลต่างๆนานา เพื่อผลบางอย่างของผู้พูดชักจูงนั้น ภายหลังกลับรู้ว่าเป็นคำเท็จ หรือรู้ว่าเพื่อยุให้รำตำให้รั่ว มุ่งทำลายความสงบสุขเป็นต้น แทนที่จะรักผู้พูดก็กลับเป็นเกลียดไปเสีย สุนทรภู่กวีเอกของไทย ได้ฝากข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องการพูดไว้น่าฟังว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ส่วนผู้ที่พูดปิยวาจาบริสุทธิ์ คือพูดอ่อนหวานน่ารักจับใจ เหมาะกับเวลา ทั้งเป็นคำสัตย์จริง สมานสามัคคีมีประโยชน์ กอบด้วยเมตตากรุณาเป็นเบื้องหน้า คำพูดนั้นย่อมสมานผูกใจของผู้เกี่ยวข้องในฐานะต่างๆ ให้มีความเคารพนับถือสนิทได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนปิยวาจาไว้เป็นสังคหวัตถุธรรมประการที่สอง คนทั้งหลายประพฤติสังคหวัตถุธรรมสองประการ คือ ทาน การให้ปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันและกัน และปิยวาจา พูดอ่อนหวานน่ารักกอบด้วยองคุณ มีคำเป็นจริงเป็นต้นแล้วความเกี่ยวข้องของบุคคลนั้นๆในฐานะต่างๆเช่น มารดาบิดากับบุตรธิดาเป็นต้นก็นับว่าจักพอเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีแท้เปรียบด้วยรถก็เป็นเพียงรถสองล้อในการทรงตัวย่อมสู้รถมีสามล้อไม่ได้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้บำเพ็ญสังคหวัตถุธรรมประการที่สาม อัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์แก่กันและกัน อัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์แก่กันนั้นได้แก่การช่วยขวนขวายทำกิจการนั้นๆของกันและกันให้สำเร็จ เช่นมารดาบิดาช่วยขวนขวายทำธุระให้แก่บุตรธิดา บุตรธิดาช่วยขวนขวายในกิจการของมารดาบิดาต่างจะเป็นที่รักของกันและกันและจะเป็นตัวอย่างอันดีของโลก ผู้ใหญ่เอาธุระอย่างนั้นของผู้น้อยผู้พึ่งพำนักชุบเลี้ยงอุดหนุนให้ตั้งตัวได้เป็นหลักฐานย่อมจะเป็นที่รักเคารพนับถือของเขาส่วนผู้น้อยตั้งใจจะทำกิจการของท่านผู้ใหญ่ให้สำเร็จเรียบร้อยเป็นผลดีเต็มกำลังของตนทำตนให้เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจได้ย่อมจะเป็นที่รักชอบใจพอใจของท่านผู้ใหญ่เช่นกัน มิตรสหายต่างช่วยขวนขวายในกิจธุระของกันด้วยกำลังกายบ้างด้วยกำลังวาจาบ้างด้วยกำลังความคิดบ้างด้วยกำลังทรัพย์บ้าง ด้วยกำลังบริษัทบริวารบ้าง ย่อมทำให้มีมิตรไมตรีกันสนิทแน่นแฟ้นมั่นคง แม้ญาติพี่น้องก็เป็นดุจกันต่างได้ช่วยกิจธุระกันตามฉันญาติจึงนับถือกันสนิท แม้มีสายเลือดใกล้ชิดโดยกำเนิดแต่ห่างกันโดยกิจการสู้ญาติหรือไม่ใช่ญาติผู้ใส่ใจช่วยเหลือกันมิได้เพราะอย่างนั้นจึงมีพระพุทธภาษิตว่าวิสาสาปรมายาติ ความคุ้นเคยนับว่าเป็นญาติอย่างยิ่งดังนี้อัตถจริยาความประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่กันและกันที่กระทำให้เหมาะแก่ครั้งคราวแก่บุคคลย่อมอำนวยผลดีดังกล่าวมาจึงจัดว่าเป็นสังคหวัตถุธรรมอีกประการหนึ่งผู้บำเพ็ญสังคหวัตถุธรรมทั้งสามประการคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันพูดถ้อยคำอ่อนหวานช่วยขวนขวายในกิจธุระของกันในการทรงความสัมพันธ์อันดีไว้แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบดุจการทรงตัวของรถมีสามล้อเพื่อให้การบำเพ็ญสังคหวัตถุเป็นไปได้ด้วยดีสมบูรณ์แบบเหมือนรถยนต์สี่ล้อ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสสมานัตตตาความเป็นผู้ประพฤติตนสม่ำเสมอในธรรมและบุคคลนั้นๆไว้เป็นประการที่สี่ สมานัตตตานั้นแปลตามรูปศัพท์ว่าความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมออธิบายว่าความประพฤติตนสม่ำเสมอในธรรมคือคุณความดีที่ให้เป็นไปในบุคคลนั้นๆตามสมควรได้แก่ความดีที่พึงประพฤติในชนผู้เป็นญาติความดีที่พึงประพฤติในชนผู้เป็นมิตร และความดีที่พึงประพฤติในชนผู้อยู่ร่วมเป็นหมู่พวกเดียวกัน ชนผู้เป็นญาติแห่งกัน ประพฤติตนตามฉันที่เป็นญาติ คือนับถือกันตามควรไม่ดูหมิ่นกัน เพราะมีอำนาจยศศักดิ์ทรัพย์สมบัติบริษัทบริวารไม่ทัดเทียมกัน ดังนี้ได้ชื่อว่าประพฤติตนสม่ำเสมอด้วยคุณความดีในชนผู้เป็นญาติ สำเร็จเป็นญาติธรรม ชนผู้เป็นมิตรแห่งกัน ประพฤติตนตามฉันที่เป็นมิตร คือช่วยเหลืออุปการะกันจริง ร่วมสุขร่วมทุกข์กันจริง สนับสนุนส่งเสริมในสิ่งที่เป็นประโยชน์ดีงามจริง และมีความรักใคร่จริง มีน้ำใจคงที่ไม่แปรผันในเวลาที่ฝ่ายหนึ่งได้ดีผิดกว่ากัน หรือฝ่ายหนึ่งเสื่อมทรามลงไป ดังนี้ได้ชื่อว่าประพฤติตนสม่ำเสมอในคุณความดีในชนผู้เป็นมิตร สำเร็จเป็นมิตรธรรมชนผู้นับเนื่องในหมู่เดียวกัน เช่น เป็นคนชาติประเทศเดียวกัน เป็นต้น ประพฤติตามฉันที่เป็นพวกเดียวกัน ไม่คิดเอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนกัน ไม่ทำให้มีช่องว่างระหว่างกันมากนัก ต่างรักษาประโยชน์ของกันและกัน ประสานประโยชน์คือความอยู่ดีกินดี เป็นต้น ให้เกิดแก่ทุกฝ่าย ดังนี้ ได้ชื่อว่าประพฤติตนสม่ำเสมอด้วยคุณความดีในชนผู้อยู่รวมกันเป็นหมู่ สำเร็จเป็นตัปปริยาปนธรรม คุณความดีทั้งสี่ประการนี้ คือ ทาน การให้ปันช่วยเหลือกันด้วยกำลังกาย กำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา 1. ปิยวาจา การพูดกันด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานน่ารัก เป็นคำสัตย์จริง สมานสามัคคี มีประโยชน์เหมาะแก่เวลาด้วยเมตตากรุณา 1. อัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์ช่วยขวนขวายทำกิจการของกันและกันให้สำเร็จ 1. สมานัตตา ความประพฤติตนสม่ำเสมอมั่นคงด้วยคุณความดีในชนผู้เป็นญาติมิตร และผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะชาติประเทศเดียวกัน 1. สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่าเป็นสังคหวัตถุธรรม คือเป็นคุณความดีที่ประพฤติปฏิบัติต่อกันและกันแล้ว เป็นเครื่องสงเคราะห์สมานผูกใจให้มีความรักเคารพนับถือในกันและกัน ทำให้ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องของชนทั้งปวงทุกระดับชั้น เป็นไปด้วยดี มีแต่ความสงบความสุขความเจริญ เหมือนลิ่มสลักแห่งรถที่กำลังแล่นหมุนไปอยู่ สมจริงตามพระพุทธภาษิตที่อัญเชิญมาเป็นหัวข้อเทศนานับเบื้องต้นว่า ทนันจะ เปยวัชชันจะ อัตถจริยา จยาอิทะ สมานัตตตา จะธัมเมสุ ตัตถะ ตัตถะ ยถาระหัง เอเต โข สังคหา โลเก รัทัสสานีวะ ยายโต แปลความว่า คุณความดีสี่ประการเหล่านี้ คือการให้ปันหนึ่ง ถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวานหนึ่งความประพฤติประโยชน์ในโลกนี้หนึ่งความเป็นผู้ประพฤติตนสม่ำเสมอในความดีนั้นๆในบุคคลนั้นๆหนึ่ง เป็นเครื่องสงเคราะห์กันและกันของหมู่ชนในโลก ทำให้ความสัมพันธ์ของหมู่ชนทั้งปวงเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนลิ่มสลักแห่งรถอันกำลังแล่นหมุนไปอยู่ฉะนี้